สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาคุยเรื่อง เรื่อง เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดีนะครับ ซึ่ง ก็จะมีทั้งหมดหกชั้นนะครับ ชั้นที่หนึ่งก็ เสนางคบดี ชั้นที่สองมหาโยธิน ชั้นที่สามโยธิน ชั้นที่สี่อัศวิน ชั้นที่ห้า เหรียญรามรามา เข็มกล้ากลางสมรนะครับ และชั้นที่หก เหรียญรามรามา สำหรับชั้นที่หนึ่งจนถึงชั้นที่สี่เนี่ย ก็จะ เป็นของผู้บังคับบัญชาระดับ สูงนะครับ ชั้นที่ห้า เหรียญ รามรามา เข็มกล้ากลางสมร จะเป็นสำหรับ ทหาร ทั่วๆไปนะครับ ในชั้นที่ห้านี้นะครับ เหรียญรามรามา เข็มกล้ากลางสมร ผู้ใด แสดงความองอาจส่วนตัวเป็นพิเศษอย่างยิ่งยวด ยอมเอาชีวิตเข้าแลก
ครับ
เพื่อกระทำการให้สำเร็จตามหน้าที่ หรือกระทำการเกินกว่าจำเป็นในหน้าที่
เอออ่ะ
นะครับ
เย็น
คือ สุดยอดของความกล้าครับ คือยอมเอาชีวิตเข้าแลกนะครับ เพื่อให้หน้าที่เนี่ยสำเร็จ แล้วก็เกินกว่าหน้าที่เสียอีกนะครับ อ่า สำหรับท่านที่ ได้ เหรียญรามรามา เข็มกล้ากลางสมรเนี่ยนะครับ ก็
แต่ไว้ก่อน
เอาที่เรา รู้จักกันเนี่ยก็จะมีอยู่ สองท่านนะครับ แต่ว่าใน ทั้งหมดเนี่ยมีสิบท่านนะครับที่ได้นะครับ ที่เราคุ้นๆก็คือ พลตำรวจเอก เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับ และ พลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาครับ อ๋ออีกท่านหนึ่ง พลเอกธนศักดิ์ ปฏิมาประกรณ์นะครับ ส่วนชั้นที่หกเนี่ย เหรียญรามรามา ผู้ใดกระทำการรบเข้มแข็งน่าชมเชยแต่มิอาจกระทำการเช่นนั้นแต่เพียงผู้เดียว ทำพร้อมกันหลายคนเช่นเดียวกันขณะเดียวกันอันนี้ก็จะมีท่านที่ได้นะครับก็เราก็ ที่พอจะได้ยินชื่อในปัจจุบันก็คือพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรครับ และพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ครับ จริงๆก็ยังมีอีกสองท่านนะครับ ลองคิดดูนะครับ คนเราเนี่ย จะต้องกล้าหาญและ สร้างวีรกรรมขนาดไหน ถึงจะได้ เหรียญกล้าหาญ จะบอกว่าเป็นชั้นสูงสุดของประเทศเราก็ได้นะครับ ก็คือ เหรียญรามรามาเข็มกล้ากลางสมร ครับก็ เอากันจริงๆถ้า ถ้าเกิดว่ามีนายกให้เราเลือก เนี่ยผมก็คงจะต้องเลือก สองท่านเนี่ยแหละครับ ก็คือไม่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็พลเอกประยุทธ์นะครับ แต่ผมก็ก็ก็บอกแล้วนะครับว่าผมจะเลือกท่านไหนนะครับ คือคนอื่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ ไม่ได้มีความกล้าหาญ ไม่ได้มีความเสียสละ นะครับไม่ได้มีความสามารถ ไม่เคยรบเนี่ยครับเราเนี่ยโชคดีนะครับที่มี ท่านผู้กล้าสองท่านเสนอตัวเข้ามา ให้เราเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ จริงๆก็เนี่ยแหละครับก็ คนอื่นก็ไม่คงไม่ต้องมองนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้ไม่ได้มีความเก่งกาจอะไร ผมเป็นผู้ชายครับ ผมก็ต้องมองคนที่เก่งกาจ กล้าหาญ อ่ะ ก็ต้องยอมรับครับว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ย วีรบุรุษนาแกเนี่ยก็ เก่งกาจกล้าหาญ จน จนได้รับพระราชทาน เหรียญกล้าหาญเนี่ยแหละครับเช่นเดียวกันครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็เก่งกาจกล้าหาญ จนได้รับพระราชทานเหรียญรามรามาเข็มกล้ากลางสมรนะครับ คนอื่นน่ะที่เสนอตัวน่ะ ได้กันไหมครับ ได้ทำอะไรให้ประเทศเราบ้าง ได้เสียสละ ได้ แสดงความกล้าหาญหรืออะไรไหมไม่มีครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับอันนี้เราเรามาคุยกันเรื่องเข็มนะครับ เข็มกล้าหาญเหรียญกล้าหาญนะครับ ก็เนี่ยแหละครับก็จบง่ายๆครับ นะท่านจะเลือกใครเออก็จะเล่านิดนึงว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ เมื่อครั้งที่เป็นร้อยเอกประยุทธ์ ตอนนั้นท่านกำลังฝึกหลักสูตรทหารเสือราชินี อยู่ที่ รอยี่สิบเอ็ดนะครับพอดีเกิดเหตุ ยุทธการเขาพนมปะขึ้นมา บริเวณชายแดนไทยเขมรนะ ท่านก็ได้ นำกำลัง
เออมันจะร้องเพลง
เข้าไปปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญครับเป็นที่เลื่องลือ สามารถที่จะทำลายนะครับท่านนำกองร้อยไปนะครับแต่สามารถที่จะทำลายกองพล ที่เก่งที่สุดของเวียดนามได้ครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับว่าทำไม เขมรมันถึงได้กลัวเรานักแล้วเวียดนามก็ไม่ค่อยจะกล้าหืออะไรเพราะว่า แค่ร้อยเอกของไทยเราเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยซึ่งตอนนั้นท่านเป็นร้อยเอกเนี่ยแล้วคุมกำลังไปแค่กองร้อยเนี่ย สามารถทำลายกองพล ของเวียดนามได้นะครับแล้วไม่ใช่กองพลกระจอกกระจอกนะครับคือกองพลที่เก่งที่สุดของเวียดนามอ่ะ
ต่อเลยนะ
พลเอกประยุทธ์ทำลายได้อะครับ
อุ้ย
นะครับ
ร้อน
ทำให้มันถอยกลับไปได้อะครับมา
อย่างนี้
ความสูญเสียเนี่ยฝ่ายไทยเนี่ย ผู้ใต้บังคับบัญชาของร้อยเอกประยุทธ์เนี่ยไม่สูญเสียเลยนะครับ
สามร้อย
ในขณะที่กองพลอะไรของเขาเจ็ดหนึ่งอะไรเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดอะไรก็ไม่รู้แหละไม่ใช่ผมก็ไม่รู้จำนะครับ
ดีแหมสองให้
ตายไปเป็นร้อยครับ
ค่ากันแพง
นะครับ
มันจะต้องร้อน
อันนี้เราจะเห็นว่าคุณอาจจะบอกว่าพลเอกประยุทธ์อย่างนั้นอย่างนี้แต่คุณลองย้อนดูนะครับว่าท่านเก่งขนาดไหน
ตายอยู่ห้องเลย ชี
กองร้อยถล่มกองพลนะครับ นะ ง่ายๆครับนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ อ้อถ้าอยากจะซื้อน้ำยารมดำก็ซื้อนะครับ ก็ วันนี้ก็มีก็ขายขายดีนะครับวันนี้วันนี้เป็นวันที่ขายน้ำยารมดำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีขายน้ำยาชุบทองก็ ลูกค้ามาเอาครับแล้วก็ยังไม่ถึงไม่กี่ชั่วโมงเองครับลูกค้าก็โทรกลับมาหรือหรือแชทมา บอกว่าน้ำยาลมน้ำยาชุบทองดีมากเลยค่ะ ครับก็ทางทางผมก็ยินดีนะครับทางร้านก็ยินดี คือยินดีคือแน่นอนครับยินดีที่ได้เงินสองก็คือยินดียิ่งกว่าได้เงินก็คือยินดีที่ ท่านลูกค้าเนี่ย ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราได้ดี
เอกด้วยนะ ผู้หญิงทำนะ
ครับเป็นท่านลูกค้าเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ นะสำหรับท่านที่
ไม่ทำเลย
เคยซื้อไปแล้วบอกว่าทำไม่ได้เอ้ยไม่มีนะก็ทำได้กันทุกท่านเนี่ยเออครับอันอันนี้ชุบทองนี่ไม่ไม่มีไม่เคยมีปัญหานะครับอ่ะก็ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาหรอกครับ <laughs> มันก็แค่ชุบชุบลงไปนะครับ อ่ะ ก็จริงๆแล้วก็น้ำยารมดำเนี่ย มันก็เหมือนกับ กับทุกอย่างนะครับ คือ คนเราอะครับมันจะพูดอะไรมันก็พูดได้ครับ แต่ สิ่งที่เคยทำอะ มัน มันจะบอกตัวตัวตนของเราได้ครับเช่นเห็นไหมครับ พลเอกประยุทธ์ท่านเคยไปรบอย่างกล้าหาญ ก็บอกได้แล้วไงครับว่าเนี่ยท่านได้เคยรบอย่างกล้าหาญเสียสละ นะครับ มันก็ ใครจะพูดว่าท่านเป็นยังไงแต่ผลงานท่านก็ก็บอกความเป็นตัวท่านอยู่อะครับ ใครจะอวดตัวว่าตัวเองเก่งกว่าฉลาดกว่า แต่เคยเคยไปรบไหม เคยแสดงความกล้าหาญเคยเสียสละอะไรไหม นะครับ ง่ายๆครับน้ำยารมดำก็เหมือนกันครับใครจะบอกว่าของเขาดีผมก็บอกได้ของผมดี ไอ ไอชายก็บอกได้ว่าน้ำยาของมันดี ใครก็บอกได้ทั้งนั้นแหละครับแต่ มันใช้ดีจริงหรือเปล่ามันมีคนเคยใช้แล้วว่าดีไหม หรือว่าเขาใช้แล้วด่า นะครับ
ห้องนี้แย่อยู่ผู้ชายหมด
อ่า ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะครับผมมาเล่าให้ฟังถึง ผู้กล้าของเราสองท่านนะครับ
ไม่มีคน
ที่เรายังพอรู้จักนะครับ คือ คือ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับ กับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับจริงๆยังมีอีก อีกแปดท่านนะครับแต่ขี้เกียจพูดเยอะ หลายท่านไปหน่อยนะครับก็สิบท่านก็ก็จริงๆก็หลายท่านนะนะแต่ก็จริงๆก็ไม่หลายท่านนะครับเพราะว่า คุณลองคิดดูดิว่าทหารมีกี่คนน่ะแต่ที่ได้เนี่ยมีแค่สิบท่านเท่านั้นเองอ่ะ เออต้องกล้าขนาดไหนครับ แล้วผมพูดตรงๆนะถ้าเป็นตัวผมเนี่ย
ผมไม่กล้า
ผมไม่กล้าครับ ที่จะให้ผมเอากองร้อยไปถล่มกองพลน่ะ ท่านท่านถ้าท่านเคยเป็นทหาร นะท่านจะทราบนะครับกองร้อยเนี่ยมันก็คือกองร้อยอะครับ กองพลก็คือกองพลนะครับกองร้อยมันก็ประมาณเนี้ยอ่าถ้าทำมือก็ประมาณเนี้ยกองพลก็ประมาณนี้นะครับ เออ มันมันมันต้องกล้าไหมล่ะครับถ้าจะไปทำแบบนั้นน่ะสมมติบอกว่าผมไปถล่มถล่มกองพลอ่ะไม่ต้องกองพลหรอกผมคนเดียวไปถล่มกองร้อยเนี่ยมันก็เกินไปใช่ไหมก็นั่นแหละครับความความความเก่งกาจก็ต้องขนาดนั้นแหละครับ ประมาณ ที่เหมือนที่ในหนังอะครับ ในในสามก๊กอะ คือคนเดียวสู้คนนับหมื่นน่ะ ประมาณนั้นเลยครับพลเอกประยุทธ์เก่งประมาณนั้นเลยคนเดียวเนี่ยท่านเดียวเนี่ยสู้คนได้นับหมื่นเลยคุมแค่กองร้อยอ่ะ เก่งยิ่งกว่ากวนอูเตียวหุยจูล่งจิวยี่อะไรรวมกันเสียอีกครับไม่มีใครเก่งกว่านี้แล้วผมว่านะในในยุคนี้ เพราะว่าก็อย่างที่บอกครับ กองร้อยอ่ะถล่มกองพลอ่ะ เออ มัน ถ้าถ้าใครบอกว่าไม่เก่งก็ก็ ก็ลองลองบอกหน่อยครับว่ามันไม่เก่งยังไง <laughs> ทำได้ไหม <laughs> นะครับแล้วผมไม่ได้ไม่ได้แต่งขึ้นเองครับมันมันมันมีข้อมูลนะครับที่ระบุชัดเจนนะครับ ข้อมูลนี้มันก็มีมานานแล้วไม่ใช่ว่ามามีตอนที่ท่านมาเป็นนายกแล้วท่านมานั่งเขียนใหม่นะครับ ข้อมูลอันนี้เขียนมานมมานานแล้วนะครับเออ เขียนมาตั้งแต่ท่านยังไม่ไม่มีใครรู้จักอ่ะเออจนตอนนี้คนด่ากันทั้งเมืองนะครับก็อยากด่าก็ด่าไปตัวทำได้อย่างเขา ทำได้อย่างท่านหรือเปล่าเออ บางคนบอกว่าโอ้ผมมันเป็นเซียนปืนโอ้พลเอกประยุทธ์นะจับปืนไม่เป็นโอ้โหคุณเอ้ย ท่านฝึกทหารเสือราชินีครับ นะเข็มก็อยู่ที่หน้าอกท่านเนี่ยเสือคาบดาบก็อยู่ที่หน้าอกท่านเนี่ยแล้วท่านเนี่ย ลบอ่ะ กองร้อยอ่ะ ถล่มกองพลอ่ะมันไปบอกว่าท่านจับปืนไม่เป็นตัวมึงอ่ะ ทำอะไรเป็น แหมบอกเป็นเซียนปืนโอ้ยปวดหัวครับปวดหัว อ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ